สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วันนี้เราใช้เส้นสีขาวสองเส้น เส้นสีเหลืองทองสองเส้นนะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดตรงรอยพับนะคะ ที่พับไว้นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับแล้ววางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สอง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นบีบกด ให้เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะเนี่ยค่ะ มาทาบกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วกดลงไปค่ะ จับที่เส้นริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ บีบกดที่มุมเลยนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐาน ตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาแล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น บีบกดลงไปค่ะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ จับที่ปลายเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ให้เป็นกลีบดอกแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มเส้นที่หนึ่งเป็นฐานเส้นสีเหลือง ต่อมาเอาเส้นที่สองก็คือสีขาวพาดทับเส้นที่หนึ่งไปค่ะ ต่อมาคือสีเหลืองเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองไปค่ะ เส้นที่สี่คือสีขาวพาดทับเส้นที่สามไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำเส้นที่สี่ เอาสามเส้นนี้รวบมาค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ เอาสองเส้นนี้หลบลงมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง พับตรงกลางเส้นริบบิ้น พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงไล่ออกมาทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงให้กระชับอีกนิดนึงนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมีคลิปมาทุกๆวันนะ